สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Boss Big เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั่วโลกนะคะทุกคน ทนายเปิดเผยแล้วค่ะ หมัดเด็ดที่ชนะคดีที่ดินที่ยโสธรนะ เพิ่นบอกว่าเป็นหยังจังสนะจังสินะค่ะ เพิ่นต้องเปิดเผยหลังที่ศาลตัดสินนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจะมีผลต่อรูปคดีค่ะ ทนายคนสวยทนายคนเก่งบอกว่านะคะ ทางฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งแม่ยายนั่นน่ะ เอาบิลค่ะ บิลสลิปจ่ายค่าไฟค่ะ ไปเป็นหลักฐานเพื่อที่ว่าที่ดินเป็นของตนเองจังสินะพี่น้องคะอืม เป็นสลิปจ่ายเงิน แต่แต่แต่เป็นสลิปทางธนาคารเด้อพี่น้องคะ และบัดนี้นะคะ ค่าไฟนะคะ ต่อเดือนค่ะ สองหมื่นหกพัน บาทค่ะทุกคน ปาดปาดปาดค่าไฟอย่างคือว่าแพงคักแพงแน่แท้ แต่ว่ากระจังว่าล่ะค่ะ เพิ่นมีเป็นคณะ เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องให้นะ นักร้องหางเครื่องอยู่หนนะ เพิ่นก็เลยค่าไฟก็เลยจะแพงนิดนึง เพราะว่ามีทั้งค่าไฟบ้านสม ค่าไฟ เอ่อ คาเฟ่ต่างๆ อาณาจักรเพิ่นใหญ่นะคะ แปดไร่นะคะ พี่น้องคะ อืม เสร็จแล้วทีนี้นะคะ หลักฐานที่แน่นของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลักฐานทางคดี หลักฐานทางเอกสารอะไรต่างๆนี่ อ่า ก็คือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากที่ศาลตัดสินเรื่องที่ดินแล้วนะคะ มีคลิปหลุดออกมาจ้า คลิปอีหยังจ้าพี่น้อง คลิปอีหยัง โอ้โห คลิปอันนั้นเห็นวับวับเวมเวมนะคะ ข้างบนข้างล่าง เห็นหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วที่นี่หลังจากที่คลิปหลุดออกมานะคะ ลูกน้องในวงเพิ่นนะคะ นักร้องนะ อันนี้เป็นนักร้องเบอร์ต้นๆเลยนะคะ หุ่นดีสวยร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง entertain เก่งนะคะ หน้าตาดีด้วยค่ะ เพิ่นก็ลาออกค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะไปดูแลแม่ที่ป่วยนะคะ เพราะว่าอะไร มีการโยกย้ายค่ะ โยกย้ายบ้าน โยกย้ายที่พักนะคะ จากยโสธร อำเภอรังรงนกทาเริงนกทานะคะทุกคน ไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอท่าพระค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องคะ ไปอยู่ขอนแก่นใกล้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ก็บ่ใกล้กันปานใดค่ะพี่น้อง แต่ก็อยู่จังหวัดเดียวกันนะคะ อืม แต่แล้วแต่แล้ว หลังจากคลิปหลุดนะคะ คลิปว่อนเลยค่ะ ก็มีการแชร์ในโลกออนไลน์นะคะ แต่เพิ่นก็บอกนะคะว่าให้ลบคลิปนะคะ ถ้าใครไม่ลบนะ เพิ่นจะปรับนะคะ หนึ่งแสนบาทเลยนะคะทุกคนนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ลงคลิป พวกวับวับแวมแวมนั่นนะ มันก็มีความผิดนะคะทุกคน เออ มีความผิดตั้งแต่คนลงคลิปแล้วก็คน คนแชร์คนอะไรนั่นนะคะ เอฟ ซี บางคนก็บอกว่านะคะ โอ๊ยตายแล้วจะมีคลิปหลุดอะไรออกมาให้เห็นอีกเนาะว่าสั่น เอฟ ซี ก็มักเบิงนะคะ เอฟ ซี ก็อยากเห็นนะคะพี่น้องคะข่อยก็อยากเบิงอยากเห็นอีกนะคะ เพราะว่ามันม่วนดีนะคะพี่น้อง <laughs> มันสนุกสนานข่อยก็ไปตามเสือกตามเบิงกับเพจยังไงต่างๆนั่นค่ะ ว่าอุ๊ยมันเป็นจังไดเนาะรูปอันนี้คลิปอันนั้นคลิปนี้ข่อยได้เห็นคลิปอยู่ได้พี่น้องคะข่อยก็ตกใจอุ๊ยแต่แล้วมันก็เห็นชัดอยู่ได้จ้ะพี่น้องมันก็เห็นเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าพระเอกนะคะ เพิ่นก็ออกมาขอโทษเราจ้า โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี มาก ๆ เลยนะคะ ที่มารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ที่เพจของ MADAM เจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวไปเสือกไปเผือกเรื่องชาวบ้าน แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ
Are you
สำหรับวันนี้ bye bye จ้า
are you are you the